เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน เอเลี่ยนหมีแดงกันใน DLC นะครับผม อันนี้เป็น DLC นะฮะ ก็เดี๋ยวทำเป็น part เดียวเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดูว่ายาวไหมนะฮะ โอเค ไปกันเลย ดูว่าจะต่อจากเดิมไหม หรือว่ามันจะเล่าตรงไหน เหมือนจะไม่ได้ต่อจากเดิมปะแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นหิมะ โอเค แต่ skill skill อะไรของเราเนี่ยครบนะ อ้าว แล้วคือเราก็แบบเกิดมาตัวเล็กๆงี้เลย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร จะไปฟาร์มมาข้างหน้า อุ้ย ทุกคนแบบว่าใส่ชุดกันหนาวหมด เพราะว่าที่นี่คือขั้วโลกเหนือใช่ไหมเออปึ๊บอืมเปิดมาก็กินเลย ไม่ทันอะไรก็กินแล้วละ มาครับ อ่า ตรงนี้ไปไม่ได้ อะไรมันดังอะ เฮ้ยมีแบบว่าอันนี้ด้วย ไฟสี ไปครับ ตรงนี้ มีอะไรไหม เหมือนจะมีลิฟต์ แต่ว่าลิฟต์เปิดไม่ได้ คงลงลงไปข้างล่างครับ โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย เครื่องปั่นเหรอ โอ้โหจะตายแล้ว อร่อยมากครับ อ่าอันนี้ข้างในมีอะไรปะ มีของกินไหม อยากได้ของกินมากเลย โอ้โหกำลังจัดงานคริสต์มาสกันอยู่เหรอครับ เออ เออ โอ้โหงานคริสต์มาส อุ้ยเดี๋ยวมันมีนี่ด้วย หุ่นยนต์ โอ้โหมีตัวชุดนี่อีกแล้ว เออ อ้าว สำเร็จเฉย อุ้ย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  เอาแล้วไง อ้าวหุ่นยนต์ก็พังหมดเลยเหรอ อุ้ย โคตรดี ไม่ต้องทำอะไรเลยฮะ พังหมดเลย กินละทีเนี้ย อืม กินให้อิ่ม อ้าว อ๋อมีมีที่เซฟข้างล่าง ขึ้นข้างบน กำลังจัดปาร์ตี้งานคริสต์มาสอยู่หรือเปล่าตรงนี้ นี่ไงเซฟครับ มา ยึดเลยตรงนี้เป็นของเรา ฮึบ อันนี้โอ้เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้โอเค ไปข้างล่าง แล้วตรงน้ำไปได้ปะ น้ำโอเคไม่มีอะไรน่าจะแยกล่าง อ๋อแยกล่างมานี่แน่ ดันคันโยกโอเค เอาละครับ ทำการ ดันขึ้นไปเอ้าเดี๋ยว ได้จริงเหรอ โอเคได้ เชื่อ โอเคเรียบร้อย ไปครับ ทำตัวเนียนๆไว้ กระโดดยังไง กระโดดไม่ถึง บริพวกโอ้โหถ้าขับหุ่นยนต์ได้นี่คือแบบโคตรดี อืม โอ้โหปืนโคตรแรง โอ้โหปืน ไปไงเรียบร้อยไหม แม่งไอตัวนี้แม่งโหด ดีนะผมเลือกถูกตัวไม่งั้นนี่แย่แน่เลยว่ะ แล้วก็ ทึบ เปิดแล้วครับ ข้างบนไปได้ปะ ไม่ได้โอเคติด ก็มาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ ขึ้นหุ่นยนต์ โอ้ โหเฮือตายหมด ยุพวกตายหมดแล้ว พวกนายไม่รู้เรื่องเลยเหรอ โอ้โห เอาตานไม่ไหว โอ้โหโคตรสะใจ เรียบร้อยครับ เปิดประตู ปึ๊บ อ๋อทางข้างบนเหรอ งั้นขึ้นข้างบนนะ โอ้โหข้างบนก็มีนะ สองคน จึ๊บ ว้ามาแล้วกิน เรียบร้อย เดี๋ยวตรงนี้ก็ขึ้นได้เนี่ย ไปไหนอะ เดี๋ยวลิฟต์ค่อยขึ้นเนี่ย อ๋อโผล่มาตรงนี้ลิฟต์ก็ต้องโผล่มาอย่างนี้เช่นกัน อือ โอ้โหมาแล้วร่างกลับคืน อืม พัง ชาร์จไฟ พร้อม ตรงนี้เราจะเรียกลิฟต์ ข้างบนนี่คือไปไหนอะ เปิดตรง นี้ ปึ๊บ ขึ้นได้อะ จ้าเอ๋ กินให้อิ่ม หมด ซ้ายขวาซ้าย โอเค ซ้าย สวัสดีครับ สวัสดีครับ กิน ร่างกลับมาแล้ว ร่างใหญ่กลับมาแล้วตอนนี้ เอาละครับ ตอนนี้ประตูเปิดไปไหน ประตูเปิดไปไหนครับอันนี้ อ๋อ ตรงนี้เปิด เปิดสองข้างเลย ไปทางไหนดี ขวาร้ายซ้ายดี เราเป็นตัวร้ายใช่ไหม ไปงี้ก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ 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 ไม่ทันหรอก ไม่ทัน โอ้โห น่าเสียดายฮะ ไม่ได้ยิงเลยครับ เอเลี่ยนกิน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจอคู่ปรับ อึพัง ทุบทิ้ง จบ เดี๋ยวนะทางนี้มันยาวๆ แล้วทางนู้นไปไหน โอ้โห แต่ทางนี้เนี่ย เยอะนะ อ๋อ แต่มันปิดอยู่ ต้องขึ้นข้างบน เฮ้ย ข้างล่างก็ลงได้เหรอ ลงมาไหนอะ เอา เจอจุดเซฟ ขอบคุณครับ โอ้ทีนี้มาเต็มหลอดเลย เต็มหลอดเลยทีนี้ เอาละฮะ เซฟแล้ว ทีนี้เรามันละ มันละครับ ไปละ ปึ๊บ โผล่มาตรงนี้ ประตู ถอย ออกมาเปิดประตู ทีนี้แหละ ได้เวลา เดี๋ยวนะ ตรงนี้ไปไหน ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเค สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โห ไอ้ลูกซองนี่แรง ผมบอกเลย ลูกซองแม่งแรงมาก เออ เรียบร้อย หมด เออ อึ เดี๋ยว อึ พัง โอ้โห เกือบตาย ผมเกือบตาย โอ้โห พักก่อน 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 ฮิว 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 ฮิวแป๊บ ฮิวแป๊บ โอเค มาละ เกือบไปแล้วไหมล่ะ สวัสดีครับ jump scare ไหลลงไปเรื่อย โอ้โห หลายทางเหลือเกิน ตรงนี้ไปไหนเนี่ย ขึ้นมา ปึ๊บ เปิด โอเค ออกไปข้างนอกได้เหรอ ตรงนี้เปิดแล้ว มีไปข้างล่าง เดี๋ยวผมไปข้างล่างแป๊บหนึ่ง เฮ้ย อ๋อไม่ได้ โอเค มันมีไอ้นี่อยู่ ไอ้หมุนๆขวางไว้ แสดงว่าเราต้องไปข้างบน นี่ ไม่ออกทางกระจกแล้วเราออกทางนี้ มาดิ มีเกาะครับ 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 เออ โอ้ โอ้โห เวรละ เหลือตัวแค่นี้ ไม่นะ เดือด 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 แป๊บ ใส่เกาะแล้ว อืม พัง อือ อือ น่ากิน โอเค ผม ผมกลับไปฮิวแป๊บนึงได้ไหม ข้างล่างเนี่ย เต็มเลย ได้ข่าวว่าข้างล่างนี้เยอะ อุ๊ย โดนด้วย ลากมากินเลยครับตอนนี้ อ่า หมดไป หมดไปสอง ทีนี้ก็เหลือหุ่นยนต์ละ ชาร์จพลังแป๊บ โอเค หุ่นยนต์นี้ต้องแบบว่าเตรียมให้พร้อมครับ เพราะว่ามัน มันกระทืบเราจริงๆนี่แหละ อือหมด กิน อย่าให้หายใจ อย่าให้แบบมีจังหวะหายใจ เรียบร้อย โอเค หมดแล้ว เออ เปิด อ๋อ โอเค มันต้องสองฝั่งเนาะ โอเค ทางนี้เคลียร์ละ ทางนี้ได้ส่งผู้คน ขึ้นสวรรค์ไปเป็นจำนวนมากนะฮะ เออ มี บะหมี่มาส่งนะ เอาละฮะ เดี๋ยว โอ้โห ลงมาได้อีก เกือบตาย แห้งครับ เรานี้เราจะเล่นเป็นจระเข้นะฮะ คอยดึงขานะฮะ อันนี้ จังหวะดึงขาลงมา โอ้โห ยังกระดังผี อุ้ย อุ้ย โอ้โห เต็มเต็ม อันนี้เต็มเต็ม จังหวะ ยังไม่ได้ อื้อ เรียบร้อย ลงมา โอ้โห ข้างบนล่ะทีเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้า โอ้โห แม่ง มันแบบว่ามันพุ่งได้อยู่ ไปแล้วหนึ่ง ต้องค่อยๆ ต้องค่อยๆ ไอ้หุ่นยนต์นี่ไม่ยากหรอก นี่ไง หลังคาเปิดละ อืม เรียบร้อย หุ่นยนต์พัง เหลือคนสินะ อือ เรียบร้อยรวบเลย รวบสอง โอเค ข้างบน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห แม่ง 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 เกือบ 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 ฮึบ กินแล้วนะ แล้วก็ มา บินอย่างงี้กัน ทีนึง ฮึบ อืม พัง จับกดน้ำ <laughs> จับกดน้ำซะเรียบร้อยครับ มา เปิด เออ ไม่มีคนนะ ตรงนี้ โอเคต้องลงล่างสินะ ลงแบบไม่ต้องใช้ลิฟต์ก่อน เอ้าเจออีกจุดหนึ่งฮะ แสดงว่าตรงนี้ต้องมีอะไรแบบโหดๆให้เราแบบกระทืบด้วย ไม่มีอะไรเลยเนี่ย อ๋อเดี๋ยวนะ มา ปึ๊บ ฟาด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  ฟาด ฟาด ฟาดฟาด ฟาดไปหมด ฟาดโอเค <laughs> โอ้โห ฟาดให้หมด เรียบร้อยครับ สบายตรงนี้ จะลุมอย่างนั้นเหรอ โอ้โหน้ำ อ๋อตรงนู้นมีที่เซฟ แต่ว่าเราก็ ยังทำอะไรไม่ได้ ห้องนี้มีอะไร ห้องนี้ก็มีคน เออต้องรีบต้องไวครับอันนี้ต้องไวมาก เพราะลูกซองมันแรง โอเคสวิตช์เหมือนจะเปิดละ ไฟขึ้นแล้ว ตึ๊ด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  อ๋อหมายถึงว่า เราต้องแบบทำพร้อมกันเหรอ เดี๋ยวกี่อันวะน่ะ อันนี้นะแล้วก็ มันจะทันเหรอ ใช่เหรอ นี่ไงโหต้องพร้อมกันจริงๆด้วย ไม่พร้อมกันก็ไม่ได้ เปิดหมดแล้วละ เซฟครับตรงนี้ เซฟ มีข้างบนไปได้อีกนะ ขึ้นบนเลยครับ ยาว โอ้โหอันนี้ แม่งเต็มเลย เดี๋ยวนะมัน ต้องแบ่งเหรอ โอเคลองแบ่งดู ชึบ เรียบร้อยได้หนึ่งโอ้โหได้ตัวแรงด้วยเนี่ย หวังว่าต้องเดินเนียนๆไปก่อนใช่ไหม นี่ แล้วมันไอ้นี่อยู่เนี่ยทำไงอะ อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไฟช็อตไฟช็อตเอ้า What <laughs> เกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่เราได้ยิง นี่ไงโอเค ต้องใช้สองนิ้วเลยอีกนิ้วหนึ่งคอยแบบควบคุมปืนอีกอีก อีกนิ้วหนึ่งยิงภายในข้างเดียว เอาละฮะ ตาย ลุกทำไม อย่าลุก อย่าลุกครับโอ้ โอ้โหไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย ลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าลุกดิลุกขึ้นมาทำไมพวก หนึ่ง เฮือหลังหัก เรียบร้อยเอ้า ยังไม่ตายพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เวรและอันนี้โอ้โห แม่งเอ้ย พี่ครับ ถอยหน่อยครับ ตายยัง แม่งอย่ามันลุกมายิงอีก ต้องซ้ำซ้ำอืมต้องซ้ำอะ โอเคขึ้น เอาละ เรียบร้อย โอ้ยเขียวแล้วโอเคแสดงว่า ปิดละแต่เราแบบ ขอเดินไปดูให้หน่อยได้ไหมแป๊บนึง โอ้โอเค ไกลไป ชึบ ไม่มีอะไรเลย ใช่ไงพวก จำกันไม่ได้เหรอ ฉันเองฉันเองเนี่ย ฉันเองพวกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฉันเองฉันเองไม่มีอะไรน่า ทุกอย่างปกติดี โอ้ย โหฟาร์มแตกแล้ว ฟาร์มแตกเฉย ฟาร์มแตกซะแล้วอืมกินซะ ขออนุญาตกินนะ โอเคต้องหุ้มเกาะสินะเนี่ย แล้วก็ระเบิดข้างล่าง ไปต่อ สวัสดีครับ โจมตีแบบรวดเร็ว แหมยังยัง เอาเด้อ ข้างล่างก็ไปได้ เดี๋ยวนะ โอ้โหข้างล่าง ข้างล่างไปได้จะโดนปั่นนะ อือหือ มาแล้วมาแล้ว พังหมดเรียบร้อยอะ เดี๋ยวใครยิงอะไรวะ ยังไม่ตายเหรอ อืม ตายสักทีดิเออจบ เอ้ยวนแล้วนี่ ครบแล้ว เอาละฮะ ตอนนี้ทางได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคตรงนี้ก็เปิดด้วยเซฟก่อน ซึบ เต็มหลอด นี่อ๋อโอเคตรงนี้เออหลงไงหลงซ้ายหลงขวาเมื่อกี้ สวัสดีครับโอ้โหคนอะไรวะเนี่ย ตรงนี้ก็เดือดตรงนี้ล่ะ ตรงนี้มี skill ต่อได้ไหม ไม่ได้โอ้โห ผมว่า skill นี้นะมันน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลย ไอ้ที่ทำให้เราแปลงร่างเป็นคนอะ เพราะว่าตอนนี้เรามีครบแล้ว เออจบ ข้างบนมีสองตัว เดี๋ยวก็จัดการทีเดียว เออจบอืม โอเคประตูตรงนู้นเปิดนะ ไป <laughs> ได้อีกที่หนึ่งแล้ว ขอหน่อย เพิ่ม กลายร่างเป็นมนุษย์ยังไงล่ะ เรียบร้อยครับ มา ต้องขึ้นข้างบนใช่ไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่นะ โอเคต้องลง มาครับ จากนั้นต้องไปที่มันแบบว่าให้แตะมือ ตึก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  เราแบบว่าเป็นคนแบบโคตรเนียน แล้วดูว่ายังมีหลายฐานเลยนะตรงนู้นนะ แต่ฐานนี้คือเละไปละนะ ข้างบนไป ปีนขึ้นไหมครับโอ้โหบันไดแม่งยังถี่อ่ะ กว่าจะปีนไปถึงนี่ ขาลากนะฮะ จืด ใช่ไหมอ๋อข้างไหนก็ได้เหรอ คุณคือมนุษย์ ผ่านไปได้ เอาละ ไปแล้วครับ งั้นผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ ตึ๊ดๆ ไปแล้ว โหแม่งโคตรเก่งเลย ขับคอปเตอร์ได้อะเอเลี่ยน Thank you for playing เรียบร้อยเลยครับ เท่านี้ครับ DLC นะฮะก็เป็น DLC สั้นๆนะครับเอามาเล่นให้ดูกันนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบเนาะ ก็คือ DLC นี่มันน่าจะขยายแบบผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าคนละตัว แต่ให้เดาอ่ะมันน่าจะมีหลายตัวนะไอ้ไอ้ตัวแดงๆเนี่ยหมีแดงเนี่ยนะครับนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยกันนะครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม Goodbye ครับ